ที่คุณตาซื้อ รถมีมานะ
มันน่ารัก ขนาดตัวพี่กับขนาดรถมันช่างสมดุลมาก
พี่แมวพี่แมวพูดมีเงินอยู่20 บาทพูดอยากเติม Robux ทำยังไงดี
อืมงั้นเหรอโอเคเดี๋ยวพี่หาให้
อ่ะผิดด้าน <laughs> อู้ ร้านที่ว่านั่นก็คือ Tnzshop ยังไงล่ะ เติมขั้นต่ำแค่ 20 บาทเท่านั้น และแพ็กสุดคุ้มราคา 120 บาท 800 Robux เลยทีเดียว และยังมีบริการอื่นๆอีกด้วยนะ
ขอบคุณครับคนโรคจิตจากเพดาน
ช่วง
ขาย
ซื้อ
ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะ
โอ้โห แล้วอัดตอนมืด เฮ้ สวัสดีครับยินดีต้อนรับช่อง Silserker วันนี้อยู่เกม Factory Simulator ซึ่งเกมนี้พี่เห็นคนเล่นเยอะมากเลยมันดูมีความนิยม และก็น้องๆก็แนะนำมาเยอะว่าพี่ควรจะเล่นเกมนี้นะ ซึ่งวันนี้พี่ได้มาลองแล้ว เหมือนพี่ลองแล้วแบบว่าเริ่มมาเมื่อกลางคืนเลย อาจจะเป็นเพราะว่าพี่ยืนนานกันมัน <laughs> ก็ทุกอย่างก็จะมืดมนนะช่วงแรกๆเดี๋ยวพี่เล่นไปเรื่อยๆมันก็เช้าเองแหละโอเคมาเกมนี้พี่ว่าน่าจะเป็นเกมแนวแบบฟาร์มแล้วก็มีพวกของต่างๆมากมายโอเคเขาจะให้เราทำ quest ต่างๆ เช่นตัดต้นไม้ทำเหมืองหรืออะไรก็ตาม เห็นว่ามันจะมีพวกโรงงานทำนู่นทำนี่ด้วยแต่ว่าพี่เริ่มมามันมีแค่เนี้ยอาจจะเป็นไปได้ว่าต้นไม้กับหินข้างๆสามารถตัดได้ลองดูสิ
กด
harvest คืออ๋อนี่ไง
เด็ก
harvest อันนี้คือเรา มันตัดง่ายอย่างนี้เลยอ่ะโอ้เราต้องขนกลับบ้านด้วยเหรอ
ใช่แล้วกระเป๋าแค่15
อ๋อแล้วเราขุดหินได้ไหม
กดได้เหมือนกัน
แต่มันเอาไปพร้อมกันไม่ได้แสดงว่าเอาไปได้ทีละอย่างงั้นเราบิ้วก่อนไหมในช่องเก็บของเรามีรางเลื่อนที่เราไม่รู้จะเลื่อนไปทำอะไรเพราะว่าเรายังไม่มีอะไรให้ทำเลยนี่ไง Basic Container มันไม่มีอธิบายด้วยนะว่าทำอะไรนี่ Sell Zone อ๋อก็คือ ถ้าเราวางตรงนี้มันก็จะขายใช่ไหมสมมติว่าถ้าพี่อยากขายแบบว่าจริงๆพี่ว่าพี่เดินก็ไปชนมันก็ขายเลยปะอ้าวมันไม่
ไม่ต้องกดที่บล็อกเลยกดที่บล็อกกลางหลังอะ
ตรงนี้นะ
แต่มันติดผมคุณตา
ใช่เหรอ เฮ้ย
ซูมต้องซูม
ถ้าเป็นอย่างนี้จริงๆนี่ อ้าวงานงอกแล้วมันติดหลังพี่จริงๆด้วย
หรือไม่ก็ใช้ basic อันนั้นก็ได้คุณตาสีส้มเป็นทางออกสีฟ้าเป็นทางเข้า เข้าไปแล้วมันจะต้องมีรางต่อด้านหน้าถึง sell zone อะแล้วมันจะขายให้ แล้วก็ไปตัดของได้เลย
อย่างนี้ใช่ไหมเดี๋ยวพี่ลองนะ น่าจะได้แล้วแหละ มี shop ด้วยเหรอโอ้ my god นี่ไงขายของมากมายขาย sell zone อ๋อมีรางแบบต่างๆมากมายที่1 cutter cut to slice ทำให้หินและไม้ราคาเพิ่มขึ้น2เท่าเลยทีเดียวเดี๋ยวหาก่อนแล้วมันแพงยังไงแต่ละอันมันแพงมาก
มันใช้เวลา
โอ้มันใช้เวลาจริงด้วยนะคือพี่ว่า โอ้มันมีสำหรับคนที่ต้องการฟาร์มแบบไม่มีเวลาด้วย
ถ้าคุณตาทำ quest มันก็ให้ฟรีนะ
จริงเหรอมาทำเค้กกันเลยดีกว่า
ใช่
ตัดต้นไม้10ต้นขุดหิน10ก้อนน่าจะไม่ยากปิ้ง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 เดี๋ยวพี่ลองนี้ก่อนนะมันเอาไปใส่ยังไงนะปออย่างนี้ปะ
กดที่กล่องได้เลยกดที่กล่องได้เลย
ปิ้วปิ้ว เฮ้ยมัน easy กว่าการที่พี่มานั่งซูมผมตัวเองอย่างนั้นเนี่ย ง่ายจริงง่ายจริง
เป็นเหตุผลที่ปอไม่ใส่กระเป๋าไงใช่
โอ้ ไม่ได้ขับรถเรียนมันไกลเหลือเกิน มันไกลมาก
นั่งรถไหมจ๊ะ
อุ้ยขอบคุณค่ะขอซ้อนท้ายไปด้วยนะคะ
มีที่ให้นั่งไม่นั่งเนาะ
ปั๊บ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 
ตัดเลยครับ
เก็บได้2ค่ะโอ้ยเดี๋ยวขอดูนั่งก่อนเดี๋ยวเพิ่งบีบ <laughs> เดี๋ยวตกรถค่ะเอาเก็บไม่ได้แล้วอ่ะ15กระเป๋าเองอุปกรณ์การเก็บมันคุ้นๆนะเหมือนเอาตุ่มสีส้มไปดีดใส่มันแล้วก็กดที่กล่อง อ้าวขายง่ายมากเลยเราจะเอาต้นไม้ก่อนทำไมอันนี้หินขึ้นลาเลย <laughs> เขียวเขียว
มันคือแร่ copper ที่ดูไม่เหมือน
มัน
copper
โอ้ goal complete นี่ไงพี่ได้ tree farm แล้วพี่สามารถปลูกต้นไม้ได้ต้องตัดอีก50ต้นเนี่ยโอ้โหเมื่อไหร่มันจะหมดเข้าใจแล้วทำไมเกมนี้ถึงเป็นเกมฟาร์มเพราะมันเก็บเยอะมากๆโอ้ถ้าไม่มีปอดิพี่ก็คงเดินขาลาก มันโอ้มันกดให้ไข่มากๆเลยไปที่ inventory tree farm ปอเห็นใช่ไหมพี่กำลังสร้างอะไรแต่ว่าพื้นที่มันได้แค่นี้แล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้ว
มันติดอ่ะมันที่มันไม่พอให้พี่ทำยังไง
ไม่มันหันสีส้มมาทางปอได้แล้วก็เอาหัวมันอะจุ่มกับไอ้นี่เลยกับเหล็กตรงเนี้ย
อ๋อโอเคโอเคโอเคพอนึกออกแล้วหันสีส้มมาทางนี้ใช่ไหม
นั่นแหละแค่นั้นแหละ
มันไม่สวยโอ้แถมเวลามันก็ไทเทเนียมด้วย
เดี๋ยวมันก็ออกมา
เดี๋ยวอ๋อโอ้มันง่ายอย่างนี้เลยเหรอมันง่ายมากซาร่าเดี๋ยว ขอจัดใหม่แต่ต้นเราจะต้องประหยัดพื้นที่ให้ได้มากที่สุดเราจะสร้างตั้งแต่ตรง มุมประมาณโอ้ตรงนี้มันทางรถออกสักประมาณตรงนี้แล้วกันนะแล้วพอเราสร้างตรงนี้เสร็จเพื่อที่จะให้มันประหยัดที่สุดๆเราก็จะเอารางไว้ แล้วก็อ้าวไม้มันก็มาเลยตรงนี้ไม้อย่ารีบสิลูกเก็บไม่ได้อ๋อหินอยู่ข้างหลัง
ซูมเข้าไปในผม
<laughs> พี่เกลียดการซูมนี้อะทำไมพี่ไม่สามารถแบบ ช่างมันเถอะ โอเคเฮ้ยมันแอบสนุกในเกมนี้พี่ว่าพี่ติดยาวๆนี่ถ้ามันเอาไม้พวกนี้ไปทำไอ้นู่นไอ้นี่ต่อได้มันดูน่ารักมากๆเลยเนี่ยเดี๋ยวพี่ขอทำ quest นี้ก่อนนะ ขุดหิน10 ก้อน
ได้เลย
โอ้ขอบคุณค่ะโชเฟอร์ go go
ซึ่งกล่องพวกนี้มันจะใส่ได้แค่จำพวกเดียวอ่ะซึ่งถ้ามาแบบเนี้ย
โอ้หินข้างหลังนั้น อ๋อมันจะติดใช่ไหม
เนี่ยเห็นไหมไม้มันจะติด
โอ้ยพี่ขโมยรถปอไปได้บ้าจิม
เขาเตรียมมาอย่างดีนั่นไงล่ะ
โอ้โหเกมช่างมันอ่ะเดี๋ยวพี่ซื้อรางก่อน พี่ซื้อ basic กลาง เพราะพี่รู้สึกว่าพี่ต้องขายของเพิ่มอีกอ่ะโอ้พี่ได้ที่ขุดหินอัตโนมัติแล้ว
เกมนี้ถ้าอยากรวยจริงๆก็คือเราต้องออกไปทำเองอะถ้าอยู่แต่บ้านมันจะได้เงินน้อย
เฮ้ยเราต้องจัดทุกอย่างให้เป็นระเบียบเรียบร้อยถ้าคุณไม่ทำให้เรียบร้อยแล้วก็คุณก็จะเห็นปอสปินปอขอพี่ซื้อของแป๊บนึงนะพี่โอ้ sell zone 10 บาทเองอะ
ได้กะ
เชื่อไหมว่าตังค์พี่มันจะหมดกับการทำของนี่แหละ
ปอก็เป็นเหมือนกันช่วงแรกๆอะ
แบบอะไรมันก็น่าซื้อไปหมดว่าโอ้ยพี่ไปซื้อเพิ่มทำไมล่ะนี้มือรั่นเอาแล้วอะไรที่มันผลิตออกไปแล้วมันก็
เดี๋ยวมันจะเด้งขึ้นเลย
อ๋อโอเคโอเค buy a cutter buy a place
แนะนำให้ซื้อคัตเตอร์ก่อนคัตเตอร์ราคา950เห็นด้านล่างไหมคุณตาด้านล่างคัตเตอร์มันจะมีคำอธิบายอยู่ว่ามันสามารถทำจากอะไรเป็นอะไรได้
Wood เป็น wood board 25 stone เป็น stone slab ไปดูบ้านปอสิ พี่ว่าพี่ต้องติดเกมนี้แน่ๆเลย มันมีแววแบบว่าพี่ต้อง ถ้าพี่เผลอเล่นอ่ะมันต้องเป็น Bee Swarm แน่ๆเลย พี่มั่นใจเลย
มันเหมือนระเบิดไทคูนเลยคุณตามันมีถ้ำให้ลงเลย
เร็วขึ้นอีกปอ เร็วขึ้นอีก
เร่งเครื่องอยู่ครับ
มันไม่ เฮ้ย นี่บ้านปอเหรอ โอ้
วางทีละบล็อกเอาเองเลยนะ
แล้วมันดูชันมากๆเลยนะเนี่ย
<laughs>
ขับเก่งดีนี่
เออ รถติดละ
เหมือนพี่เลยนี่ อันนี้เขาเรียกว่ารถติดแล้วใช่ไหมเออรถติด
รถติดแล้ว
รถติดคือรถเยอะนะขยับเนี่ย
นี่คุณตาเห็นนี่ปะ
เฮ้ย เฮ้ย มันดูดี
อันเนี้ยกล่องเนี่ยถ้าเราไม่วางไว้คือของพวกนี้มันจะเข้ามาชนตรงเนี้ยแล้วก็ล้นรางแล้วทำให้เซิร์ฟ lag เนี่ยแล้วพอมีกล่องปุ๊บมันก็เก็บอย่างอยู่ในเนี้ยเห็นคุณตาเห็นตัวเลขอันนี้เป็นการผสมผสานแล้วก็ craft ของ และนี่มันก็ปล่อยเข้าตรงนี้แล้วก็ปล่อยลงข้างล่างนู่น
มันจะเป็น quest ใช่ไหมแบบว่าทำรูปทรงนี้สีรูปทรงนี้สีมันได้คล้ายเกมในเว็บที่พี่เคยเล่นเลยแฮะ โอเค น่าสนใจมาก
มีชั้นล่างด้วยนี่ไงมันต่อมาจากชั้นบนเลย
อ๋อ มันหล่นลงมาในรูเหรอ
เนี่ยหล่นลงมาตามเนี่ยท่อกระจกตรงนี้แล้วก็เข้าตรงนี้
งี้นี่เอง แล้วก็ขาย เฮ้ย ใช้ได้ใช้ได้ เดี๋ยวพี่จะต้องทำโรงงานสุดแสนสวยงามของพี่ขึ้นมาให้ได้เลย
คุณตารู้ไหมเนี่ยบล็อกทองนะบล็อกละ50,000นะ
<coughs> โอ้โหเรารวยนะ
เนี่ยรถคันเล็กน่ารักวะ
เฮ้ย โอ้ยพี่นั่งแล้วมันดีดอเลย มันไม่ให้พี่นั่ง
น่ารักนะ
มีคนมาเดินดึกดื่นอยู่ตรงนี้นะ
แวะบ้านเพื่อน
ชนได้ไหม ชนเขาเลย โป่งเรียบร้อย กลิ้ง มา โรงงานของพี่ พี่ว่าพี่สามารถซื้อสิ่งที่เขาเรียกว่า คัตเตอร์ ฉะนั้น
อ๋อที่ว่ามันเอาไว้ตัดกระดาษ
ใช่ใช่ใช่ ฉะนั้น <laughs> เดี๋ยวดูก่อนนะ
โอ้ย
คัตเตอร์ โอ้รางมันแอบยาวอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวพี่ลอง บิวเครื่องตัด แวว เอออย่างนี้นี่เอง
คุณตาก็หันเอาหินมาไว้ชนกับเหมือนกับไม้ดิคุณตามันจะได้ตัดแล้วหินจะได้เพิ่มราคาด้วยแบบไม่ต้องใส่กล่องอะเข้า sell zone เลย
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
แล้วคุณตาก็หันหินมา
หันหิน ให้หินหันมาสนใจเราบ้าง
Nani?
แหวด <laughs> ชอบเสียง เฮ้ย มันดูสนุก พี่ไม่ไหวละ เดี๋ยวมันมีไอ้ที่กด place โอ้ 3,000 เลยเหรอ เปลี่ยน wood board เป็นไม้อัด เปลี่ยนแร่ทองแดงเป็นทองแดงแผ่นแสดงว่า wood board ฟิวกันมาได้
เปลี่ยน Google เป็น
harvester คืออะไรอ่ะ
เครื่องขุดเราไงเครื่องขุดเราต้องอัปเกรดด้วยถ้าไม่อัพมันจะขุดไม่ได้เหมือน copper ไง
อ๋อไอตัว H ของเรานี่เอง อ๋อ ไอเครื่องขุดนี่ไง อ๋อ ถ้าไม่อัพ เราก็จะขุดแร่ทองแดงกับทรายไม่ได้ โอเค get ละ
ทำไมหน้าที่นี้ก็ไม่
มันไม่ปล่อยเพราะว่ามันน่าจะไม่มีราง
อ่ะรางไม่ดีอีกแล้ว
มันเป็นเครื่องไง
ไม่นะ ตรงนี้มันเละเทะไปหมดแล้วอะ โอ้โห เนี่ยพี่เริ่มสร้างออกมาติดกันเยอะๆแล้วเนี่ย โอ้โห เทกระจาด
มันเป็นอะไรที่ฟินดีนะโอ้โอ้หัวติดอ่ะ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 
<laughs> อู้นี่ไงวางปั๊บขายอง่ายดีจังเกมนี้หนุกมากตัดต้นไม้50ต้นนี้น่าจะเป็นทรมานใจมาก
โซโลนายต้องมาสร้างบ้านแข่งกับฉันแล้วแหละฉันยังสร้างบ้านไม่เสร็จเลย
เดี๋ยวกลับมาอีกทีก็จะกลายเป็นปราสาทโซโลแล้วเนี่ย
โอ้โห อยากเห็นเลยปราสาทโซโลอย่างนั้นเหรอไปตรงงานเลยค่ะอย่าพาออกถนนไกลๆ <laughs> โอเคค่ะขอบคุณค่ะแหวนแหวนแหวนอย่างนี้แล้วโคตรมันเลยปอมันมันมาก <laughs> มันตัดโคตรมันแต่ตัดต้นไม้50ต้นนี้สำหรับพี่มันทรมานไปนะเนี่ย
เท่ากับคุณตาได้ tree farm มาสองอัน
มันแถมมาจากภารกิจอีกอันหนึ่งอะพี่วางแบบนี้ได้ไหมปอ
ของนั้น
<laughs> แบบนี้มันตัด <laughs> มันไม่ตัดให้เลยเหรออะไรกันนะทำไมมันใจร้าย
ไม่ได้มันไม่ออกนะ
ใจเกเร
ใจเกเรพี่เติมตรงนี้ขายสิลูก อ๋อมันต้องมีของมาดันให้มันขยับพร้อมๆกันนี่นะอ้าวพี่มี quest ซื้อรถแล้วนี่10,000อู้แต่10,000เลยพี่ up harvester ก่อนแล้วกันตัดไม้กันดีกว่าปอตัดครบแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันเฮ้ยมัน
เจอแล้วเจอแล้ว
พี่ว่าพี่ติดแน่ๆเลยถ้าพี่มาเล่นจริงจังแล้วคุณก็จะไปเห็น silserker ลงคลิปเป็นเวลาหลายวัน
ติดเลย
โอ้พี่ได้ต้น <laughs> ฟาร์มต้นไม้มาเพิ่มอีกอันหนึ่งเมื่อต้นไม้ที่คุณใช้ยังมากกว่านี้ได้อีกมากกว่านี้อีกโอเคตอนนี้
แต่สงสัยตาเดิม
ระหว่างซื้อ press กับซื้อรถเอาอะไรดีนะซื้ออันนี้ก่อนละกันอัปเกรด แร่ copper ใช่แร่ที่มันเป็นเขียวๆตรงนั้นปะ
ใช่แล้วแร่ขึ้นราอะไรคุณตา copper มันต้องมีเนี่ยมันต้องมีที่เผาก่อน
นี่พี่ขุด copper ได้แล้วโอ้ปอขุดยาวเลย
ถ้า
โอเคครบแล้วน่าพี่ได้ที่ขุด copper อัตโนมัติแหละโออูอูอีเอ งั้นต้นไม้4อันเครื่องตัด1เครื่องบดเครื่องเขาเรียกเครื่อง press เครื่องบีบอัดอ่ะเขาเรียกอะไรอ่ะบีบอัดเป็นไม้อัดอ่ะอีกหนึ่งเดี๋ยวพี่ลองซื้อเครื่องบีบอัดดูสิแล้วถ้าเกิดว่าเราเอาอันนี้ออกก่อนพอเราตัดเสร็จ
ได้
เราก็ อัดต่อ
อัดเม็ดนมอัดเม็ด
แล้วเราก็ เอา sell zone นี่ไงทีนี้มันก็ขายได้65เป็นการเพิ่มคุณภาพของสินค้านั่นเองโอ้สุดยอดมาก
ได้ไม่ได้
อ่ะพี่ซื้อ sell zone มาอีกแล้วพี่จะมี sell zone เยอะไปไหนถ้าพี่จะต้องทำเป็นโรงงานจริงๆพี่ต้องทำเผื่อโอ้ยซื้ออีกแล้ว คุณจะมี sell zone ไม่จำกัดเราจะรวย
คุณตาซื้อรถได้แล้ว
ฉันเนี่ยคนหนึ่ง
ซื้อรถแล้วมันเพิ่มกระเป๋าด้วย
อ๋อนี่ไง30 item storage แสดงว่าขยายกระเป๋าต้องซื้อรถนี่เองโอ้สุดยอดพี่ว่ามาและทางพี่เดี๋ยวพี่จะเป็นนักผลิต copper แล้วพี่ก็จะแบบยิ่งใหญ่ไปเลย buy copper
คุณตาเป็นนักผลิต copper เหมือนกับใครบางคนหรือเปล่าที่เขามี
พอมี
copper 80,000 ชิ้นอ่ะ
<laughs> เยอะไปปะ
พี่ซิวเช้าได้ปะ
นั่งบนรถได้
อะไรนะไม่ได้แกเห็นพี่เป็นอะไร sun god เหรอ
<chuckles>
จริงคุณตาซื้อรถ รถนี้มานะ
<laughs> มันน่ารัก <laughs> ขนาดตัวพี่กับขนาดรถมันช่างสมดุลมากนาน
ครับเลยใช่ไหมคุณตา
ครับปริมาณครับกล่องอะ
เห็นไหมมันจะเก็บให้หลังรถอ่ะ
โอ้ยก็ว่าทำไมยกล้อพี่เหยียบแร่อยู่เฮ้ยมันดีอ่ะดูงี้พี่ซื้อรถนานแล้วอ่ะ
เลิกเล่นบิลโบกันไปเล่นเกมนี้กัน
เดี๋ยวโอเคและเกมนี้วิธีการเล่นมันก็ประมาณนี้เนาะก็อ๋อเราต้องเก็บใส่หลังแล้วมันกดตรงนี้ทีหนึ่งอย่างนี้นี่เองโอเคงั้นคลิปนี้ก็จบไว้แต่เพียงเท่านี้วิธีเล่นมันจะประมาณนี้แหละเหมือนเราสร้างฟาร์มของตัวเองขึ้นมามีเครื่องแปรรูปมีเก็บของอะไรซึ่งเล่นแล้วมันเพลินมากๆพี่กลัวเล่นแล้วพี่ติดมากๆเลยโอเคถ้าเกิดใครชอบก็สามารถมาลองได้พี่แปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะจ๊ะก็ขอบคุณทุกคนที่คอยกดไลค์กดแชร์กด sub ให้เสมอมาแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายอุ้ยรวยจังเลย